<laughs> ฟีฟ่าเดย์ระยำใจกันสุดๆเลย บอลทีมชาติเป็นอะไรที่โอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะไม่เป็นไร ลุยกันต่อเราครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเก้าเดือนเก้านะครับวันที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับใครกดอะไรทันก็เผื่อกันด้วยนะแต่ถ้าอยู่ใน วงการฟุตบอลนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงพักเบรกทีมชาติช่วงฟีฟ่าเดย์เป็นช่วงที่ปวดหัวเป็นช่วงที่บ้าบอคอแตกสุดๆกันไปเลยเมื่อวานนี้หน้าช่องสามคู่ลองหมดไม่สนลูกใครนะครับหอมหวานแค่หนึ่งแล้วก็ขมปีไปถึงสองคู่ด้วยกันนะครับคู่ที่หอมหวานก็เป็นคู่ที่หลายๆท่านอาจจะยิ้มแย้มตามกันไปอย่างทางลองโปรตุเกสนะครับเมื่อวานนี้เจอกับสกอตให้มองทางสกอตแลนด์ไปแต่ก็โปรตุเกสชนะได้ก็ตามจริงนะครับแต่ก็ไม่ข้ามกำแพงที่ตัวเองเปิดมาเพราะว่าพลิกกลับมาแซงชนะชนะสามอ่าสองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนอีกสองคู่จะเป็นเซอร์เบียและก็เอสโตเนียนะครับไม่รอดเลยหน้าช่องเมื่อวานนี้หอมหวานแค่หนึ่งคู่แล้วก็ขมปีไปถึงสองคู่ด้วยกันอยากจะหัวเราะเป็นภาษาสเปนบวกกับภาษาอิตาลีซะเหลือเกิน <laughs> บอลทีมชาติเป็นอะไรที่ระยำใจกันสุดๆพักเบรกทีมชาติทีไรบอลไลกันทุกทีแต่ก็ไม่เป็นไรครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็เดี๋ยวลุยกันต่อน่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วแหละของช่วงฟีฟ่าเดย์แล้วสุดสัปดาห์หน้าก็จะเป็นบอลลีกกลับมาแล้วนะครับวันนี้ในหน้าช่องนะครับคัดมาให้เหมือนเช่นเคยสามคู่ในบอลเนชั่นลีกทั้งสามคู่เลยขอแก้มือแบบจัดหนักจัดเต็มแล้วขอแก้มือแบบสดชื่นหวานฉ่ำและจำใจกันหน่อยวันนี้สามคู่นี้คัดมาให้เน้นๆแล้วเน้นได้แยกเต็งได้การันตีกำไรแน่นอนและที่เหลือเพิ่มเติมในบอลวันอาทิตย์ที่เก้ากันยายนนะครับเปิดใจแล้วตามเข้ามาปัดขวาเข้าไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์มีช่องทางเข้าบ้านเบนเทพบอลอยู่นะครับคำว่าเปิดใจไม่เสียใจไม่เสียดายแถมไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยไม่รอช้าครับอ่ะและอีกหนึ่งอย่างนะครับพี่ๆทุกท่านก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเบนเทพบอลไว้ด้วยนะครับจะไม่ได้ไม่พลาดแนวทางคลิปวิเคราะห์ดีๆที่เบนนำมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆวันวันนี้สามคู่ในหน้าช่องนะครับสั้นๆห้วนๆแต่เข้าใจง่ายคิดวิเคราะห์มาให้เป็นอย่างดีแล้วคู่แรกขอมองที่เนชั่นลีกนะครับรอบเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาที จะเป็นทางตาไก่ฝรั่งเศสจะเจอเจอกับทางเบลเยียมวันนี้ฝรั่งเศสได้เล่นในบ้านตัวเองนะครับผมเชียร์ฝรั่งเศสสวยจะจัดเลยด้วยภาพรวมโมเมนตัมนะครับนัดล่าสุดอาจจะแพ้มาแบบว่า สู้อิตาลีไม่ได้ก็ตามทีแถมเล่นในบ้านตัวเอง แต่ก็อย่าลืมว่าอิตาลีนัดก่อนนั้นทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมาก กับวันนี้นะครับด้วยโจทย์และในหน้าเสือเปิดมาแบบนี้นะครับเบนซ์มองว่าภาพรวมโมเมนตัมเจอเจอกับเบลเยียมแล้วเบลเยียมวันนี้ออกมาเป็นเกมเยือนแล้วด้วยนะครับด้วยชื่อชั้นนักเตะศักยภาพนักเตะเบนซ์ยังมองว่าเป็นทางฝรั่งเศสที่ดูเหลื่อมกว่าทางเบลเยียมอยู่เล็กน้อย วันนี้มาเจอเจอกันกับโจทย์และแฮนดิแคปที่เปิดมาวันนี้โมเมนตัมภาพรวมต่างๆเบนซ์มองว่าวันนี้ฝรั่งเศสจะคืนความสุขให้กับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เลือกเชียร์ฝรั่งเศสไปได้เลยนะครับตัวผู้เล่นหลักๆก็อยู่กันครบสำหรับทางฝรั่งเศสไม่ว่าจะเป็นอองตวนกิสมันนะครับผมเดมเบเล่มาคุสตูลานอย่างนะครับกองเต้อย่างเงี้ยนะครับอยู่กันครบแต่เชื่อว่าโมเมนตัมภาพรวมวันนี้ยกให้กับฝรั่งเศสดูดีกว่าจัดๆเลยนะครับคู่แรกเบนแนะนำให้เลือกเชียร์ฝรั่งเศสสวยจัดๆครับพี่ๆส่วนคู่ที่สองเป็นคู่ที่เบนชอบมากๆเป็นหนึ่งตัวที่น่าเน้นน่าใส่หนักมากๆคือทางออสเตรียนะครับคิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเหมือนกันครับออสเตรียวันนี้จะบุกไปเยือนนอร์เวย์นะครับด้วยโจทย์วันนี้เขามองว่านอร์เวย์ในการเล่นในบ้านเปิดมาคือต้องบังคับชนะถ้าออกเสมอวันนี้นอร์เวย์หูขาดทั้งหนึ่งเลือกเชียร์ออสเตรียได้เลยครับเป็นหนึ่งคู่หนึ่งตัวที่เบนชอบจัดๆเลยและชอบมากๆเลยสำหรับวันนี้สำหรับออสเตรียเชื่อได้ว่าออสเตรียวันนี้ถึงจะออกไปเป็นเกมเยือนก็ตามทีเถอะแต่เบนมองว่าจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยแล้วเปอร์เซ็นต์หรือโมเมนตัมวันนี้ที่จะเบียดชนะนอร์เวย์ก็มีให้เห็นเพราะถ้ามองจาก head to head ที่เจอเจอกันกินกันไม่ลงนะครับนัดล่าสุดในบอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบ นะครับเสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง แล้วก่อนหน้านั้นเจอเจอกันมาผัดกันแพ้ผัดกันมาชนะส่วนนัดล่าสุดนะครับนอร์เวย์ก็เสมอกับคาซัคสถานมา ศูนย์ศูนย์ ส่วนทางออสเตรียนะครับก็เสมอมากับทางสโลวีเนีย หนึ่งประตูต่อหนึ่ง วันนี้ด้วยโจทย์และหน้าเสือเปิดมาเปิดให้นอร์เวย์ในการเล่นในบ้านเปิดมาเป็นต่อแบบนี้เบนโคตรชอบออสเตรียเลยวันนี้นะครับเชียร์ออสเตรียไม่ทำให้เสียหายและไม่ทำให้เสียใจเป็นหนึ่งตัวที่เบนชอบจัดๆเลยสำหรับออสเตรียวันนี้นะครับผมเชียร์ได้เลยครับส่วนปิดท้ายคู่ที่สามเบนขอขยับไปดูที่อีกหนึ่งกลุ่มนะครับระหว่างโรมาเนียจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิทัวเนียคู่นี้ด้วยโจทย์และด้วยหน้าเสือเปิดมาเบนชอบโรมาเนียมากๆครับโมเมนตัมภาพรวม ranking โลกชื่อชั้นนักเตะชื่อชั้นประเทศดูดีกว่าวันนี้โรมาเนียในการเล่นในบ้านต้องบังคับชนะแล้วทำสกอร์ห่างถึงสองประตูค่อยจะได้ยิ้มหวานๆและเบนซ์มองว่าไม่ใช่งานยากสำหรับโรมาเนียวันนี้ได้เปรียบทุกอย่างไม่ว่าจะเล่นในบ้านตัวเองสภาพอากาศเอื้อให้กับตัวเองชื่อชั้นทีมชาติดูดีกว่าโมเมนตัมภาพรวมและก็ศักยภาพนักเตะวันนี้หนึ่งประตูมาไวไหลประตูที่สองแน่นอนสำหรับโรมาเนียวันนี้เชียร์ได้สบายๆครับกับผลงานของโรมาเนีย นัดล่าสุดก็เป็นการบุกไปชนะโคโซโวมา สาม ประตูต่อศูนย์ คุณภาพแนวรุกค่อนข้างที่จะมีความเด็ดขาด แล้วคุณภาพแนวรับค่อนข้างที่จะดี ส่วนทางลิทัวเนีย นัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับไซปรัสมา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ นัดนี้เชียร์โรมาเนียไม่ทำให้เสียใจอีกหนึ่งคู่ นี่คือ สาม คู่ที่อยากจะให้เชียร์ชอบก็จัดจะประหยัดกันทำไม ถ้าไม่ชอบเหมือนกัน สวนได้ไม่ว่ากันครับสามคู่วันนี้ฝรั่งเศส ออสเตรีย และก็โรมาเนีย สวยจัดๆเลยครับ เพิ่มเติมมากกว่านี้ เหมือนเช่นเคยครับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน เปิดใจ รับฟังแล้วตามเข้ามา การันตีความสดชื่นหวานเจี๊ยบเลียบทางด่วนตึงเปี้ยแน่นอนครับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน ใต้รูปโปรไฟล์นะครับ ตามเข้ามาได้ วันนี้ปิดท้ายฟีฟ่าเดย์บอลทีมชาติกัดจัดกันแบบจุกๆกันหน่อยนะครับ แล้วก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเบนเทพบอลวันนี้ขอให้เป็นอีกหนึ่งวัน ขอให้กลับมามีความสุข และขอให้กลับมาแบบว่า จุกๆกันหน่อยนะครับ ขอให้ดูบอลด้วยความสนุก โชคดีมีชัย โชคชัยมีเวอร์